น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เสียงสยองขวัญ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เสียงสยองขวัญ ขึ้นชื่อว่าเสียงแล้ว ย่อมมีทั้งที่เป็นที่พอใจ และไม่พอใจ ของคนเราแตกต่างกันไป เสียงที่คนเราพอใจ เป็นอิตถารมณ์นั้น จะต้องเป็นเสียงที่ไพเราะ น่าฟัง อย่างเช่นเสียงจากเครื่องดนตรี และเสียงหวานหวานจากเพศตรงข้ามเป็นต้น เสียงดนตรีนั้น ถ้ามีฝีมือจริงๆแล้ว สามารถแสดงผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ ขณะเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่อง นางพญาจิ้งจอกขาว อาตมาเผลอหลับไป พอเสียงขลุ่ย เปิดตัวนางเอกดังขึ้น อาตมาถึงกับหูตาสว่างโพลง ความง่วงเหงาหาวนอนหายไปจนสิ้น ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะ เบิกบาน อะไรเช่นนั้น กระตุ้นให้รู้สึกคึกคัก กระปรี้กระเปร่า นึกถึงสายน้ำ รี่ไหล สกุณา ระเริงไพร ทุ่งหญ้า แมกไม้เขียวขจี อานุภาพของเสียงดนตรีนั้น สุนทรภู่ได้เปรียบไว้ว่า อันดนตรีมีคุณทุกสิ่งไป ย่อมใช้ได้ดังจินดาค่าบุรินทร์ แต่เสียงดนตรีแม้จะมีพลานุภาพเพียงใด ยังแพ้เสียงออดอ้อนเว้าวอนของเพศตรงข้าม จิตใจที่แข็งแกร่งดังเหล็กเพชร ต้องอ่อนเป็นขี้ผึ้งลนไฟ มานักแล้ว ดังนั้นผู้ถือพรหมจรรย์จึงไม่ควรให้เพศตรงข้ามมาเว้าวอนมากนัก ไม่อย่างนั้นมักจะเสียท่า ถูกแม่สมิงสาว แห่งป่ากิเลส งาบไปรับประทานมาเยอะแล้ว ส่วนเสียงที่เป็นอนิตถารมณ์ อันไม่น่าพอใจ ก็ได้แก่ เสียงอันเป็นปฏิปักษ์กับอารมณ์ของเราในขณะนั้นๆ เช่น กำลังฟังเพลงอยู่อย่างสุดมันในอารมณ์ คุณแม่ก็บ่นว่าหนวกหู ฟังอะไรก็ไม่รู้ เสียงอย่างกับควายออกลูก เช่นนี้ เสียงเพลงก่อให้เกิดความไม่พอใจแก่คุณแม่ และเสียงบ่นของคุณแม่ก็ไม่เป็นที่ชอบใจของคุณลูกเช่นกัน หรือท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานย่อมไม่ต้องการเสียงอึกทึกครึกโครม เพราะเป็นศัตรูกับสมาธิเป็นต้น อาตมาชอบป่าเขาลำเนาไพรเป็นอย่างยิ่ง รู้สึกว่าบรรยากาศในป่าในเขาก่อให้เกิดความสงบ วิเวกอย่างบอกไม่ถูก เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงกิ่งไม้ ใบไม้หล่น เสียงนก เสียงสัตว์ป่า ร่ำร้อง เสียงจักจั่น เรไร หลีดริ่ง ลองใน กรีดเสียง ชวนให้จิตใจสงบเยือกเย็น คงเป็นเพราะเสียงเหล่านี้เป็นเสียงของธรรมชาติ ซึ่งไม่มีการปรุงแต่ง สภาพจิตอันเป็นธรรมชาติมาแต่เดิม จึงยอมรับได้ง่าย ไม่ดิ้นรน ส่งสายไปสู่อารมณ์อื่น เสียงธรรมชาติที่เป็นศัตรูของความสงัด ส่วนใหญ่เป็นเสียงคน และต้องเป็นเสียงที่เราฟังเข้าใจด้วย จิตถึงจะนึกคิดปรุงแต่งไปตามคำพูดของเขา เลยวุ่นวายหาความสงบไม่ได้ อาตมาเคยไปอาศัยกับชาวกะเหรี่ยงในป่าเขา ฟังภาษาเขาไม่เข้าใจ ก็เหมือนกับฟังเสียงนกเสียงกา เขาพูดอะไรมา เราสั่นหัวท่าเดียว จิตใจจึงไม่ฟุ้งซ่าน แต่พอสาวกะเหรี่ยงมาพูดบ้าง เสียงนกเสียงกาก็ชักจะฟังรู้เรื่อง เสียงเพศตรงข้ามจึงทรงมหิทธานุภาพที่สุด เสียงอีกประเภทหนึ่ง เป็นเสียงที่เราไม่ทราบที่มา ไม่ทราบว่าต้นเสียงเป็นอะไร ทำให้ขวัญหนีดีฝ่อ เอาง่ายๆ เช่น เวลาอยู่ในป่า มีเสียงคนแก่คุยกัน เสียงร้องไห้คร่ำครวญ เสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด โหยหวน ถ้ามีกันหลายคน ก็แค่มองหน้ากัน เลิกลาก เพ่นเข้ากลางวง ถ้าอยู่คนเดียว มีหวังได้เพ่นป่าราบ จับไข้หัวโกรนแน่ๆ บางทีอาตมาได้ยินพระ นับร้อย นับพัน สวดมนต์ดังกระหึ่ม น่าเลื่อมใส แต่หาแหล่งที่มาไม่เจอ ขณะรับราชการอยู่ที่กองพลทหารราบที่เก้า ค่ายกาญจนบุรี ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นค่ายสุรศรี วันดีคืนดีจะมีเสียงโห่ร้อง เอาวา เสียงช้าง ม้า โกจนาฏ เสียงขับพล เข้าประจันบาน เสียงอาวุธปะทะกัน เหมือนกับมีกองทัพโบราณ กำลังลบรา ห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย และไม่ใช่ได้ยินแค่สองคน บางทีทหารทั้งกองพันได้ยินพร้อมๆกัน แต่เมื่อตามหาเข้าจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าดังมาจากไหน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านไปธุดงค์ ก็มีขบวนทิพย์ดุริยางค์ตามขับกล่อมไปตลอดทาง เมื่อเห็นว่าไม่สนใจจริงๆ พวกเล่นโผล่มาทั้งขบวนเลย ทั้งโห่ ทั้งแห่ พร้อมสับ หรือพระบางท่านกำลังอดอาหาร ได้ยินเสียงขูดมะพร้าว ตำน้ำพริก ดังอยู่ใกล้ๆ แต่เดินตามไป เหนื่อยแทบขาดใจ ก็หาไม่เจอสักที ไม่ทราบว่าดังมาจากฟากฟ้า ป่าหิมพานต์ไหน ชีวิตของทหารชายแดนนั้น อยู่ท่ามกลาง แสงสีวิไล อย่างน่าอิจฉา คือแสงจากปากกระบอกปืน และพลุส่องสว่าง สีเขียวแดง เหลืองของระเบิด และกระสุนส่องวิถี เสียงสนั่นลั่นป่าของอาวุธสงคราม นานาชนิด อย่างไรล่ะ พระคุณท่าน บางครั้งก็มามากจนเกินต้องการ อย่างเช่น ถ้าพลุสามช่อระเบิดขึ้นมาเมื่อไร แปลว่า หน่วยจู่โจม แซปเปอร์ ของทหารยวนเข้าตี ฐานไม่ละลาย หรือเขาตายไม่หมด เป็นไม่เลิกเด็ดขาด ใครว่าห่างไกลแสงสี อย่าไปเชื่อเชียว เสียงสยองขวัญ สั่นประสาท อาตมาก็เจอมาแล้ว เรื่องมันเป็นอย่างนี้ อาตมากับสิบตรีมาโนช วานวงศ์ และสิบตรีรัว สุดใจ อยู่เวรดึกที่หน้าฐานในคืนนั้น ประมาณตีหนึ่งเศษๆ เสียงประหลาดอย่างหนึ่งก็ดังขึ้น อย่างฉับพลัน มันโหยหวน แซ่ส่ำไปหมด เหมือนกับมีกองทัพปีศาจนับหมื่นนับแสน กำลังรายล้อมเข้ามาอยู่รอบด้าน เสียงสุนัขในหมู่บ้าน ทับเซียน ที่ห่างไกลไปเล็กน้อย หอนประสานรับกัน ละงมทั้งหมู่บ้าน อาตมาคว้า เอ็ม สิบหก คู่มือ ปลดห้ามไก ร้องบอกหมู่มาโนชที่ผวาลุกอย่างขวัญหายว่า ไฟฉายเร็ว ข้าจะยิง แสงไฟฉายขนาดห้าท่อน สว่างจ้า นิ้วที่แตะไกปืนของอาตมาชะงักค้าง เสียงไอ้ผีนรกหายวับไปเหมือนกับฟิวขาด ที่เบื้องหน้าเห็นแต่ต้นไม้กับทุ่งหญ้า เจ้าของเสียงที่คาดว่าบุกเข้ามาจนห่างไม่ถึงวา ไม่รู้ว่าอันตรธานไปไหนหมด เฮ้ย อะไรกันวะ ไม่ใช่แต่หมู่รัวที่ครางออกมาแบบพิศวงสุดขีดเท่านั้น แม้แต่อาตมากับหมู่มาโนดก็งงเป็นไก่ตาแตกไม่ต่างกัน ท่ามกลางแสงไฟฉายห้าท่อนแรงสูงแบบพิเศษ สว่างจนมองเห็นหญ้าทุกเส้น แต่ตรงหน้ากลับมีแต่ความว่างเปล่า แล้วเจ้าของเสียงสยองขวัญสั่นประสาทจนแทบสติแตก มันหายไปอยู่ที่ไหน ท่านผู้ฟังช่วยบอกหน่อยได้ไหม ว่ามันเป็นเสียงจากอะไรกันแน่ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน และอย่าลืม เผยแพร่ธรรมะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ